การสวนสนามทางทหารครั้งใหญ่ของจีนที่จัดขึ้นในกรุงปักกิ่งกลายเป็นจุดสนใจของทั้งโลก เนื่องจากจีนเลือกที่จะนำเสนออาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่และเทคโนโลยีทางการทหารที่ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญ โดยเฉพาะการเปิดเผยแสนยานุภาพด้านนิวเคลียร์และอาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ไม่เคยแสดงต่อสาธารณชนมาก่อน การแสดงศักยภาพดังกล่าวถูกมองว่าเป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ต่อประเทศคู่แข่งและประเทศพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ซึ่งกำลังเฝ้าจับตาความเคลื่อนไหวของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนอย่างใกล้ชิด หนึ่งในจุดที่โดดเด่นที่สุดคือการเปิดเผยแสนยานุภาพด้านนิวเคลียร์ครบสามเหลี่ยมเชิงยุทธศาสตร์หรือ Nuclear Triad ซึ่งรวมถึงขีปนาวุธข้ามทวีปที่ติดตั้งบนบก เครื่องบินทิ้งระเบิดที่สามารถบรรทุกขีปนาวุธพลังนิวเคลียร์ และเรือดำน้ำที่สามารถยิงขีปนาวุธใต้น้ำได้ครบถ้วน ถือเป็นครั้งแรกที่จีนแสดงออกอย่างเปิดเผยว่ามีความสามารถทางนิวเคลียร์ที่ครอบคลุมทั้งทางบก ทางทะเลและทางอากาศสิ่งนี้ย้ำเตือนให้โลกเห็นถึงศักยภาพเชิงป้องปรามของจีนและเป็นการประกาศว่าประเทศนี้สามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้จากทุกทิศทาง นอกจากนิวเคลียร์แล้วสิ่งที่ได้รับความสนใจไม่น้อยกว่ากันคือขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงรุ่นใหม่หลายแบบที่ถูกนำออกมาแสดง อาทิ วาย เจ สิบห้า วาย เจ สิบเจ็ด วาย เจ สิบเก้า และ วาย เจ ยี่สิบ ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายทางทะเลโดยเฉพาะ ความเร็วและความสามารถในการเคลื่อนที่หลบเลี่ยงระบบป้องกันของขีปนาวุธเหล่านี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญกังวลว่ากองทัพเรือของสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรในภูมิภาคอาจเผชิญความท้าทายใหม่ที่รับมือได้ยาก นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงรุ่น ซี เจ หนึ่งพัน ที่แสดงให้เห็นถึงความพยายามของจีนในการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อโจมตีระยะไกลที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกประเด็นที่สร้างความประทับใจคือการจัดแสดงเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศและต่อต้านโดรนที่ก้าวล้ำโดยจีนได้พัฒนาระบบที่ผสานการทำงานของขีปนาวุธเลเซอร์พลังงานสูง และอาวุธไมโครเวฟเข้าด้วยกันกลายเป็นสามเหลี่ยมป้องกันโดรน ที่สามารถรับมือภัยคุกคามจากอากาศยานไร้คนขับหรือการโจมตีด้วยฝูงโดรนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าจีนไม่ได้มุ่งเน้นแค่การโจมตี แต่ยังพยายามพัฒนาความสามารถด้านการป้องกันเพื่อครอบคลุมภัยคุกคามสมัยใหม่ทุกรูปแบบ ด้านเทคโนโลยีไร้คนขับก็ได้รับการเน้นย้ำอย่างมากเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์สุนัขที่ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจภาคพื้นดิน โดรนล่องหนแบบ Loyal Wingman ที่ทำงานร่วมกับเครื่องบินขับไล่แบบมีนักบิน เครื่องบินไร้คนขับโจมตี ยู ซี เอ วี รุ่นใหม่รวมไปถึงยานใต้น้ำไร้คนขับและโดรนผิวน้ำรุ่นก้าวหน้า การจัดแสดงเหล่านี้ทำให้เห็นว่าจีนให้ความสำคัญกับการทำสงครามไร้คนขับมากขึ้น และพยายามสร้างความได้เปรียบด้วยการลดความเสี่ยงต่อกำลังพล ขณะเดียวกันยังเพิ่มความยืดหยุ่นในสนามรบสมัยใหม่ ในส่วนของกองทัพอากาศและอวกาศจีนได้นำเครื่องบินขับไล่ล่องหน เจ ยี่สิบ และ เจ สามสิบห้า ออกมาแสดงพร้อมด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นใหม่และเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า ขณะเดียวกันยังมีการเปิดตัวระบบป้องกันทางอากาศ เอช คิว ยี่สิบเก้า ที่ถูกพัฒนาให้สามารถรับมือทั้งขีปนาวุธและภัยคุกคามจากดาวเทียม ซึ่งตอกย้ำว่าจีนกำลังขยายขอบเขตความสามารถสู่การทำสงครามในอวกาศ ไม่เพียงแค่ในบรรยากาศโลก บรรยากาศขององค์การสวนสนามไม่ได้มีเพียงการอวดอาวุธ แต่ยังสะท้อนมิติทางการเมืองอย่างชัดเจน เนื่องจากผู้นำอย่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้กล่าวย้ำว่าประเทศจีนยืนอยู่บนทางแยกของสันติภาพหรือสงคราม และพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยแห่งชาติอย่างเต็มที่ การมีส่วนร่วมของผู้นำประเทศพันธมิตรอย่างวลาดิเมียร์ ปูตินและคิมจองอึนในงานนี้ยิ่งทำให้สัญญาณทางการเมืองมีน้ำหนักมากขึ้น เป็นการประกาศความเป็นเอกภาพของกลุ่มประเทศที่ท้าทายอิทธิพลของตะวันตก นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าการแสดงออกเช่นนี้เป็นการส่งสารตรงไปยังสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรว่า จีนไม่เพียงแต่มีความก้าวหน้าเชิงเทคโนโลยีทางทหาร แต่ยังมีความพร้อมที่จะใช้เป็นเครื่องมือทางการทูตเพื่อสร้างอำนาจต่อรองในเวทีโลก อย่างไรก็ตามยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานจริงของอาวุธบางชนิด เนื่องจากยังไม่เคยผ่านการทดสอบภาคสนามในสถานการณ์การรบจริง จึงยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ามีประสิทธิภาพตามที่โฆษณาไว้หรือไม่ โดยสรุปการสวนสนามครั้งนี้ไม่เพียงเป็นการอวดศักยภาพทางทหารของจีน แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณทางยุทธศาสตร์และการเมืองต่อชาติตะวันตกและประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกว่า จีนพร้อมจะเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีการทหารและสามารถปกป้องผลประโยชน์ของตนเองได้จากทุกทิศทาง แม้ว่าความน่าเชื่อถือของบางเทคโนโลยีจะยังต้องพิสูจน์ต่อไป แต่สิ่งที่ปรากฏบนเวทีครั้งนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้โลกต้องหันมาจับตามองอย่างใกล้ชิด